สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเอกอุบลรถสวยนะครับนำ ISUZU TFR หน้าตาข่ายคันนี้นะฮะมาจัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษให้ดูให้ชมกันนะครับผม นี่คือ ISUZU TFR สองจุดห้า ดีเซล นะครับ ราคาเดิมให้ดูก่อนเลย เก้าหมื่นแปดพัน บาท วันนี้ไม่ขายแล้วนะครับ พวงมาลัย power ด้วยครับ คันนี้เครื่องดีแล้วก็แอร์เย็นด้วยนะฮะ เก้าหมื่นแปดพัน วันนี้ไม่ขายแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวแจ้งท้ายคลิปนะครับ ราคาพิเศษสำหรับวันนี้นะฮะ เดี๋ยวดูบอดี้รอบนอกก่อนนะครับ สีสันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็มีตำหนิบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับผม จะให้ดูมุมกว้างๆมุมนี้นะครับ มีคอกเลสนะครับ แจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะฮะ เหมาะสำหรับซื้อใช้งานนะครับผม เหมาะสำหรับใช้งานในการบรรทุกขนข้าวของต่างๆนะฮะ คอกเลสลงเล่มเรียบร้อยนะครับผม ถ้าท่านใดไม่ซีเรียสเรื่องสีนะฮะ คันนี้ผ่านเลย เครื่องดีอยู่นะฮะ เครื่องยังดีอยู่นะฮะ สีจะมีตำหนิประมาณนี้นะฮะ โดยรอบครับก็มีอ่าร่องรอยตามการใช้งานนะฮะ ถ่ายในบ้านครับวันนี้แคบนิดนึง <laughs> โอเค ให้ดูมุมนี้เลย อ้าว เดินทะลุมาเลย อ่ะ นะครับผม ห้อง ห้องโดยสารสวยนะครับ ภายในห้องโดยสารสวย ตำหนิก็คือมีแค่สีสันภายนอกเท่านั้นแหละนะครับ นี่ครับผม แผงประตูยังสวยนะครับ คอนโซลสวย เบาะโอเคเลย เบาะใช้ได้เลยนะครับ เบาะสวยเลยนะครับ อืม ภายในถือว่าโอเคนะครับ ผ่านเลยครับผม ประมาณนี้ครับ โอ้ แอร์เย็นด้วยนะครับ ห้องเครื่องก็โอเคนะครับ ห้องเครื่องได้เดิมเลยนะฮะ คานหน้าเดิมเลย ผมพาดู ยางเต็มนะครับ ยางหน้าเต็มเลย ยางหลัง สภาพก็พอใช้นะฮะ ห้องเครื่องสวยๆเลยครับผมแต่ขออนุญาตค้ำฝากระโปรงแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ห้องเครื่องใช้ได้เลยนะฮะ ประมาณนี้ครับผม ได้พวงมาลัย power นะฮะ แต่ว่าเป็น power แบบติดตั้งนะครับผม คานหน้าเดิมครับ รูน็อตกลมนะครับ เพจเดิมด้วยนะครับ เพจเดิมไม่มีแกะครับ หมุดเดิมนะครับ เพจเดิม คานหน้าเดิมแน่นอน ฝากระโปรงก็ของเดิมนะฮะ มีแผ่นกันความร้อนนะครับ แต่ก็เก่าตามสภาพนะฮะ สติกเกอร์ยังอยู่นะครับ ซุ้มซอกเดิมครับ มังกรทองฝาทองนะครับ สวยครับผม ห้องเครื่องสวยเลยคันนี้นะครับ ตัวประหยัดเลยตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวพาฟังเสียงต่อเลยนะครับผม สตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงกันเลย เรือนไมล์นะครับ อ่า มีนิดนึง สายไมล์น่าจะขาดนะครับ พวก อ่า วัดรอบ เข็มไมล์มันไม่ขึ้นนะฮะ ตอนนี้ แต่ว่าพวกเกณฑ์น้ำมัน ความร้อน แบตเตอรี่ ระดับน้ำมันเครื่องต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะฮะ สายไมล์น่าจะขาดนะครับผม เพราะว่ามันไม่ขึ้นเนาะ นะฮะ อ่า เข็มไมล์ เข็มวัดรอบไม่ขึ้นนะครับ นอกนั้นปกตินะฮะ แอร์เย็นนะครับ มีสวิตช์ปิดเปิด อ่า เปิดปิดทำงานได้ปกตินะครับ แอร์เย็นเลยคันนี้เย็นค่อนข้างที่จะฉ่ำเลยนะฮะ สู้แดด นะครับผม ไปไปฟังเสียงเครื่องกัน นี่ครับ อย่างที่แจ้งไป ยางหน้าเพียบเลยครับ แบตเตอรี่ร้อยแปดสิบเลยนะครับ เครื่องดีครับคันนี้ อ่า ไม่อายนะครับ ก็จะมีบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่เท่านี้ถือว่าไม่อายเนาะ อ่ะดูอีกรอบหนึ่ง เนี่ยครับ ไดสตาร์ทใหม่นะครับ คอมแอร์ใหม่ ใช้งานยาวๆครับผม เครื่องค่อนข้างที่จะดีเลย เสียงนุ่มๆเลยนะครับ นิ่มๆเลย ไม่เคกนะครับ ไม่อาย ห้องเครื่องก็ค่อนข้างที่จะแห้งด้วยนะครับ ไม่เยิ้มไม่ย้อย นี่นะครับ ราคาเดิมแปดอ่าเก้าหมื่นแปดพันบาทไม่ขายแล้วนะครับวันนี้ ฝากระโปรงแป๊บนึง ครับ ห้องเครื่องแห้งนะฮะ ไม่ย้อยครับ เก้าหมื่นแปดพันบาทไม่ขายแล้วนะครับวันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องนิดนึง นี่ครับผมเรือนไมล์มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ อ่า อย่างที่แจ้งไปเนาะ <laughs> ประมาณนี้ครับ เปลี่ยนสายน่าจะหายนะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่ความร้อนน้ำมัน แล้วก็น้ำมันเครื่องขึ้นปกตินะฮะ จัดไปครับวันนี้ราคาพิเศษเพียง จาก เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ไม่ขายครับ ขายเพียง แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม แปดหมื่นแปดพัน บาท ราคานี้เลยนะครับ พร้อมโอนกรรมสิทธิ์แล้วก็ต่อภาษีให้ถึงปี หกหก นะครับ โอเค ท่านใดสนใจโทรหาผมได้เลยครับ เอกอุบลรถสวย ริมห้วยวังนอง จังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง เอกอุบลรถสวย ริมห้วยวังนอง จังหวัดอุบลราชธานี ที เอฟ อาร์ หน้าตะข่าย สองจุดห้า ดีเซลคันนี้ลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับ จาก เก้าหมื่นแปดพัน บาท เหลือเพียง แปดหมื่นแปดพัน บาท โอเคนะครับ ท่านใดสนใจก็สายตรงมาเลยนะครับ เจอกันใหม่คันหน้าคลิปหน้า อี พี หน้าครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ในช่องของเอกอุบลรถสวยนะครับ YouTube Channel ช่องเอกอุบลรถสวย Facebook เอกอุบลรถสวยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง เบอร์เดียวกันกับเบอร์โทรนะฮะ โอเค คลิปนี้คันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คันหน้า สวัสดีครับ